ชนบท อีสานใต้ ทางไปไร่ไปนา โอ้ยนาแถวนี้ก็ข้าวไม่เท่าไหร่นะล้มแต่ก็ไม่ได้จมอยู่ในน้ำนะ ไอ้ที่ขับรถผ่านมานะครับ มันเป็นข้าวที่ว่าจมอยู่ในน้ำแล้วก็มันงอกขึ้นใหม่จนออกรวง เขียวใส่น้ำไอ้ใส่นี่แหละครับใส่เมล็ดแล้วอ่ะ แบบเห็นแล้วโอ้ยเห็นใจชาวนามากเลยไอ้ที่มัน ออกก่อนอย่างนี้มันก็จมอยู่เนาะ จมอยู่ในน้ำอ่ะทั้งจมทั้งไม่จมเลยแหละ เส้นนี้ไม่เคยมานะทางไปนา มันก็จะเล็กๆในนะซอยรถไอ้นี่กันนะ ถ้ารถใหญ่เนี่ยมันจะไอ้นี่กันได้หรือเปล่าอ่ะ ทางสวยนะเนี่ยทางไปไหนไม่รู้นะสี่แยกนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็จะตะลุยไปเรื่อยๆตรงเนี้ยจนไปทะลุเส้นใหญ่อะนะ อุ้ยตะมุตะมิทางชนบทเนี่ยอย่างนี้ก็โอ้ยเกี่ยวเองเลยนะ พาชมบรรยากาศ ชนบทท้องไร่ท้องนายามนี้นะครับหน้าเก็บเกี่ยวอ่ะ คนก็เกี่ยวข้าวบางคนก็ใช้รถไอ้ที่มัน ใช้รถมันก็ไม่คุ้มนะบางข้าวมันไม่ค่อยสวยนะ ไร่ละห้าหกร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะคุ้มไหมเนี่ย ไร่หนึ่งได้สี่ห้ากระสอบอ่ะไม่คุ้มนะ อืมสวยอยู่ข้าวตรงนี้สวย หมู่บ้านอะไรเอ่ยเนี่ยเสียงมานะครับหมู่บ้านเนี่ย เออชนบทอีสานใต้ฝั่งสุรินทร์นะครับเขตสำโรงทาบสีขอ สำโรงทาบหรือสีขอไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นสีขอมั้งเนี่ย มันต้องอ่านบ้านหนองแสง ชื่อบ้านหนองแสง ตำบลอะไรเอ่ย สีขอจริงด้วย กุดหวายสีขอ มันก็เชื่อมกันเนาะสีขอ สุเอ่อสำโรงทาบรางกู่ศรีสะเกษอ่ะ แถวนี้เป็นที่ดินตรงกระบอกเยอะนะ ปาล์มก็มีนะ อ้อยปาล์มยางข้าว เนี่ย ได้ผลผลิตแล้วปาล์มอ่ะ หน่อไม้ก็มีโอ้ ทางเส้นนี้สุดๆ สวยนะ ถ้าถนนใหญ่กว่านี้หน่อยก็มีขอบก็ยังดีนะทำขอบเป็น ให้มันมีรถเลี้ยวไอหากันได้บ้างนะครับเนี่ยหมู่บ้านนี้เขาปลูกปาล์มนะ เออ มีปาล์มอ่ะเนี่ยก็อยู่ตะมุตะมิบ้านแบบทันสมัยนะ ดูแล้ว บ้านใหญ่โต กิจกงกิจการอะไร สวนยงสวนยาง ข้าวยางอ้อยผสมกันอยู่ในนี้ปาล์ม อุดมสมบูรณ์ครับย่านนี้ครับอุดมสมบูรณ์ครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะแล้ง โอ้ยอย่างนี้อะไรห้วยอะไรเนี่ย ลำพอกหรือเปล่า <laughs> ห้วยใหญ่มากเลย ห้วยอะไรเอ่ยมือมอง ขึ้นไปไม่ได้ด้วยสิ อุดมสมบูรณ์ บ้านย่านนี้น่าจะอยู่ เขตศีขรภูมินะครับ สุรินทร์ ถ้าจะตรงดิ่งเนี่ยไปปรางกู่นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วสีขอ แน่ๆเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยสีขอเนี่ยเลี้ยวซ้ายอ่ะ เลี้ยวขวาก็น่าจะเป็นเอ่อ นี่แหละ อีกเส้นหนึ่งอ่ะ ปรางกู่นะครับเส้นนี้ปรางกู่ โอ้ บ้านเนี้ยใหญ่นัก บ้านใหญ่ดูวัด วัดอะไรเอ่ยบ้านดงถาวรอ๋อดงถาวรอยู่ตรงนี้เคยได้ยินแต่ชื่อนะบ้านดงถาวร เพิ่งมาก็มานึกถึงตอนนี้บ้านดงถาวร ถนนทำดี ชัดเจนเป็นเส้น อะไรนะโรงเรียนบ้านดงถาวร อันนี้คือศูนย์พัฒนาเด็ก โอ้ยเขามีสระกลางน้ำ โรงเรียนอยู่ที่ต่ำก็อย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวก็จะท่วม น้ำขังอยู่ แต่น้ำก็จะมีน้ำขังอยู่ เริ่มสูงกว่า สูงกว่าโรงเรียนเนาะโรงเรียนก็ถือว่าใหญ่นะหมู่บ้านเนี่ย โอ้ยตรงไหนที่มีสระจะไปดูตรงสระเนี่ยโรงเรียนบ้านดงถาวรนะครับพามาตรงเนี้ย อ๋อหมู่บ้านนี้เขามีสระเนาะเขามีหนองน้ำ ของหมู่บ้านนะ บ้านดงถาวรเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะ มีสระสองสระเลยครับเนี่ยตรงนี้ก็มีถนน สระน้ำ หนองสิมนะครับบ้านดงตาบอนตำบลกุดหวาย อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับเนี่ย ไปทางนี้ก็สำโรงทาบปรางกู่นะฮะ บ้านดงถาวร ฝนเหมือนทำท่าจะตกนะวันนี้ บ้านสมัยใหม่สมัยเก่าปลูกตะมุตะมิสวยงามนะ ถนนทำสูงกว่าหมู่บ้านนะคนทำบ้านใหม่ก็ต้องเออสูงเท่านี้นะบ้านใหม่ คนทำก่อนก็บ้านอยู่ใต้ถนนนะครับ เออ น้ำมันท่วมจริงหรือเปล่าทำไมถึงทำถนนสูงมาก เป็นเอาระดับเนี่ยสำโรงทาบสิบเอ็ดกิโลนะครับปรางกู่ยี่สิบเจ็ดกิโลนะ หมู่บ้านนี่ถือว่าใหญ่นะบ้าน เป็นอีกบ้านหนึ่งฝั่ง ขอรภูมิก็สิบเก้ากิโลนะถ้าจะไปอ่ะ ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ถนนเส้นนี้มันเป็นเส้นหลักเส้นนี้ครับ ไปแบบชิวๆนะ ยี่สิบเก้ากิโลเนี่ยไม่ไกลนะ โอ้ยบ้านสวยมากเลยแถวเนี้ย ถือว่าฐานะดีนะ อีสานเราได้ แล้วพี่น้องโอ้ยข้าว พืดบัว ตะมุตะมิบ้านก็งามบัวก็เยอะ สมัยนี้ คนมีฐานะดีนะอีสานมีฐานะบ้านตะมะ วัดบ้านตะมะ ต้นคุณหมู่บ้านนี้เคยมาแล้ว <laughs> บ้านตะมะ เคยมาหาเพื่อนอยู่เนี่ยซอยนี้แหละ <laughs> อยู่หลังวัด อยู่หลังวัดอ่ะ บ้านอยู่ใกล้วัดอ่ะ ยังไม่ถึงวัดนะถ้าเห็นวัดจะจำได้ เอ้ยบ้านใหญ่ แถวนี้เจริญนะ ชอบชอบนะหมู่บ้านที่มันอยู่ตามถนนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันแบบว่ามันดูแบบ แต่ละคนเนาะมีบ้านติดถนนครับจะทำมาค้าขายอะไรมันก็ มันก็ดีนะ คนสัญจรตามถนน ไม่ต้อง เข้ากรอกออกตามซอยฮะ ช่วงนี้ก็เนี่ยแหละหน้าเกี่ยวข้าวก็ เกี่ยวตามข้าวหน่อยครับ ทุกเส้นนะครับตอนนี้ยามเนี่ยทุกเส้น เส้นหลักเส้นรอง ก็ก็เนี่ย จะตกนะ ก็ถือว่า ยกระดับนะอีสานเราอย่างเนี้ย ยกระดับฐานะดีขึ้นเยอะเลยนะ ดูดูแล้ว คนมีฐานะดีอ่ะ ก็มีไอ้เนี่ยเนาะเกษตรผสมผสานกัน กระทรวงมีเกษตรการเกษตรอะไรทำเยอะแยะ บ้านหนองประจานนี่อยู่ใกล้ๆกัน กระทรวงเกษตรครับ สระน้ำหมู่บ้านนี้ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่มีสระหนองน้ำใหญ่นะ โอ้ผลิตประปาได้แบบ สบายเลยน้ำใสเนี่ย อาบได้เลยนะน้ำแบบนี้น้ำใส มันไม่มีแบบ แหล่งน้ำจากทุ่งนาไหลเข้าไปเนาะ เนี่ย ดีนะ ใสเลยอะน้ำ นาแถวนี้ข้าวสวยนะ สวยมากเลย เหลืองอาราม ทั้งสองฝากฝั่งนะ แต่ถนนเข้าหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เอา คอนกรีตผสมกันปะผุ <laughs> เหมือนเสื้อผ้าปะเลย ผสมกันกับไอ้ คอนกรีตกับไอ้ปูนเนาะเอาปูนผสมกับยางนะ เข้ากันดีดี ข้าวสวยนะครับ จะลัดไป อำเภอเมืองพันก็ได้ อำเภอเมืองพันก็ได้นะ ผมมาเห็นโนนอะไรแบบเนี้ย ที่เขาขุดไว้กองเบลเลอร์เบล่าเลยดินนะกองดินฮะ ที่เขาขุดลอกอ่าห้วยนี่แหละผมจะไปถ่ายคลิปตรงห้วยนี่แหละครับทุกคน หมู่บ้านนี้จะเป็นหนองนะหนองใหญ่หนองห้วยใหญ่ ชาวบ้านเกาะแก้วยินดีต้อนรับนะครับเนี่ย บ้านนะ บ้านเกาะแก้วหมู่บ้านอพปรเนี่ยเส้นนี้แล้วมั้งไปห้วยเนี่ยแหละ เนี่ยผมจะไปเส้นนี้นะที่เขาตากข้าวอยู่นี่แหละ <laughs> เนี่ยเส้นห้วยใหญ่นะครับ ผมเคยตะเวนถ่ายไปแล้วเมื่อปีหลายปีก่อน โอ้โหแหล่งน้ำตรงนี้นะ น่าจะเป็นเกาะด้วยนะเนี่ย หมู่บ้านสองหนองที่น้ำที่มันมาจากอ่าหมู่บ้านสองหนองบ้านบัวขาวอะไรทุกคน เนี่ยฮะ ที่มามาจบกันนะที่เขาขุดลอกเนาะเขาคิดลอกอ่ะ แหล่งน้ำใหญ่กว้างนะ นี่แหละแหล่งปลาชุกชุมนะครับ โอ้โห แหล่งปลาละ ที่ผมประหลาดใจและตกใจ ผมว่ามันเนินอะไรนะแว้นรถมาเห็นถนนตรงนั้นอ่ะมันเนินอะไรนะจะมาเที่ยวดูตรงนี้ฮะ ไปไปมามา มาถึงนี่ตกใจเลยโอ้โหน้ำไม่ท่วมบ่เนี่ยฮะ เป็นห่วงจุ้ยนะครับคนจีนนะฮะ คนจุ้ยของคนจีนนะแถวสำโรงทาบคนจีนเยอะนะ ห่างไปไม่กี่กิโลฮะแปดกิโล ก็สำโรงทาบแล้วนะครับเนี่ยคนจีนคนรวยเนี่ยเนาะ โอ้โหเอาแบบ ไม้นี่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ผมนึกว่าแต่ อะไรเขาทำเนินสูงๆไว้อย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยนะคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนนะมันก็ไม่ต่างกันกับจีนแผ่นดินใหญ่เนาะ แต่จีนแผ่นดินใหญ่ดูแล้วเขาก็เอาไว้แถวแบบภูเขาภูอะไรเหมือนกันนะแต่เป็นชาวบ้านธรรมดาเขาก็ฝังไว้ตามสวนตามบ้านนะ สวนไร่นาอะไรประมาณเนี้ยริมถนนหนทางแบบง่ายๆ ถ้าเป็นคนรวยเขาจะทำอย่างเงี้ยเนาะคนจีนนะฮงซุยฮงจุยเนี่ย ว่าจะมาถ่ายไอ้นี่ตรงนี้วิวสวยๆนะมาเจอแบบ สุสานเนาะ อยู่คนเดียวด้วยถ้ากลางคืนกล้าอยู่ไหม น่าจะไม่นะ กลางวันไม่เท่าไหร่นะ <laughs> พูดแล้วก็ขนลุกขอโทษขออภัยเด้อ ทุกท่านวิญญาณทุกท่านที่อยู่ย่านเนี้ยแถวเนี้ย อันนี้ มาถ่ายคอนเทนต์มาถ่ายรูปนะขอให้ท่านนะ จงอย่าได้ ถือสาถือโทษอะไร เรียกน้องอะไรเนาะตรงเนี้ย ลืมชื่อไม่ได้อ่าน ตรงนี้เป็นศูนย์มูลมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ หมู่บ้านเกาะแก้วนะ เนี่ยศาลาเขาทำเนี่ยคือว่าสวยมากนะมุงด้วยหญ้าคานะ <coughs> แต่วันเวลาผ่านไปครับขาดการดูแล นกพิราบนะครับมาอาศัยนอนแบบโอ้โห ถ่ายไปเยอะแยะเลย <coughs> หนองน้ำสองหนองนะครับ ที่เชื่อมมาจากหมู่บ้านบ้านบัวขาวนั่นแหละ เนี่ย เขาขุดลอกนะ เมื่อก่อนก็เป็นหนองสองหนองนะประจบกันเนี่ยที่ออกไปสู่แม่น้ำอ่า ห้วยอะไรห้วยทับทันเนาะ นี่แหละ ตรงนู้นเป็นหง หงซุยนะครับหงซุยคนจีนนะสุสานนะ พาทุกคนมาชมควายนะครับทุกคนควาย นี่คือควายนะครับควาย ควายเล่มหญ้านะ ก็มีแต่ควายแต่ควายเท่านั้นก็มีแต่ควายแต่ควายอย่างเดียวที่ทนเธอไหว ที่ทนเธอได้โอ้ได้กลิ่นควายเลยนะหอมนะกลิ่นตัวควายหอมนะ ตอนนี้ตัวผู้ใหญ่นะแข็งแรงตัวเนี้ย นี่เลยนะครับ ควาย เขาปล่อยกินหญ้าตามธรรมชาติในหนองน้ำนี่แหละนะ ควายควายควาย ภาษาอีสานเรียกว่าเอิญว่าคุ้ยเด้อครับนี่คุ้ยคุ้ยคุ้ย เนี่ยคุ้ยคุ้ยคุ้ย สมัยก่อนเราเรียกควายแง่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 วิ่งมาหาเราเลยนะ แง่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 เนี่ยเขารู้แล้วเขามองอ่ะ เรียกเขาอย่างนี้ควายเขารู้เลยภาษาบ้านเราสมัยก่อน อ่างน้ำ อ่างเกาะแก้วอ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะครับ อ๋อเคยมาแล้วจำได้แล้วตรงนี้โอ้ยน้ำสวยมากเลยอ่ะ ว้าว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  ยืยน่ากลัว แต่ยานแท้ ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ ห้ามรถยนต์ผ่านนะครับ รถยนต์ไหนจะกล้าลง <laughs> โอ้ยก็หาปลานะ มีคนแบบ ดักปลากันเต็มเลยนะ อาจจะได้เยอะนะปลานะ โอ้ยอย่าง น้ำล้น เมื่อกี้มาไลฟ์สดตรงนี้ก็ดีแล้ว <laughs> เนี่ยผมไปยืนไลฟ์สดอยู่ตรงโน้นเมื่อกี้ อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะครับรัฐบาลมอบให้ราษฎร สองห้าสามศูนย์นะกรมชลประทานนะ อันนี้อันนี้ก็ขุดลอกใหม่นะ ตอนนี้ปีสามศูนย์ก็ก็มีขุดลอกเหมือนกัน โอ้ยเนี่ยระดับน้ำนะก็มีเนี่ย ไล่มาจากนู้นอ่ะใหญ่มากนะอ่างเนี่ยไม่ใช่ได้น้อยนะ น้ำอย่างล้นเลยคนแถวนี้หาปลากันสบายเลย โอ้โห เดี๋ยวจะพาเดินชมน้ำตรงนั้นครับทุกคน รถผมก็พาไปได้ทุกทุกที่นะ น้องอ่าอะไรนะชื่อเขา <laughs> ไม่ได้กลิ่นปลา โอ้โหก็มีคนทำไอ้นี่กั้นเหรอไม่ใช่นี่นะกั้นไว้ ยืนเนี่ยเวียนหัวเลยนะเนี่ย แหล่งน้ำนะ เหมือนน้ำตกไร้ฟอนเลย <laughs> ก็หาปลานะน้ำตกไร้ฟอนไม่มีใครหาปลาเนาะ อ๋อจอดรถไว้ก็ไปได้ไหมเนี่ย สวย สายน้ำที่สวย น่ากลัว ฝั่งนู้นเขาก็หาปลาแต่ฝั่งนี้เขาก็ ฝั่งนี้เป็นน้ำธรรมดา <laughs> มองไม่ออก ขี่รถไปเวียนหัวไหมเนี่ย <laughs> ไปได้ มันมีปลาไหมเนี่ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ มาอยู่แหล่งน้ำก็ได้ปลาไปกินแล้วนะครับเนี่ยซื้อเอากับ คุณป้าเขานะครับกิโลห้าสิบบาทแต่ขายกิโลหกสิบแต่ผมไม่มี <laughs> ผมมีห้าสิบบาทผมต่อเอาให้แกก็ให้นะ บ้านเราใจดีครับ อุ้ยดูน้ำนะครับทุกคน เฮ้ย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  ตรงนี้เด็ดกว่าตอนนั้นไม่มานะตรงช่วงหน้าน้ำนั้นไม่มา มามาช่วงนี้ น้ำล้นกว่านี้สวยกว่านี้ ปื๊ดมองอย่างนี้ตึมเลยนะเป็นแหล่ง ก็หาปลาอยู่ฝั่งนู้นก็ก็หานะเขาก็ขายเหมือนกันนะปลา โอ้ย คุณเคยเห็นถ้าไม่มาก็ไม่เห็น น้ำตกไรฟอล อิจฉาคนย่านนี้เด้ได้กินปลาเนาะหาปลาเนี่ยหวานเอาเลยเนี่ย ถ้าเป็นผมผมหวานเลยนะเนี่ยไม่ต้องรอให้ขึ้นมาหวานส่งๆไปแหละ อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะครับอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับทุกคนใครผ่านมาแวะมาเที่ยวชมได้ครับ ตอนนี้น้ำยังไอ้นี่อยู่นะครับ สิ้นเดือนนั่นแหละน้ำก็เปิดมาเรื่อยๆไหล แล้วก็มีปลาด้วยครับปลาเนี่ยเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ย ตัวใหญ่ๆไปย่างไปปิ้งกินแต่มังฮุง ฝั่งนู้นก็มีนะเดี๋ยวจะไปถามฝั่งนู้นว่าขายกิโลเท่าไหร่ <laughs> สวยงาม เมื่อกี้มาไลฟ์สดตรงนี้ก็ดีแล้วไลฟ์สด YouTube เออ วิวมันดีอ่ะ มาชมวิวฝั่ง <laughs> ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะทุกคน วิธีหาปลา ผมขับรถมาแทบข้ามมาไม่ได้นะครับเสียวมากเลย <laughs> หน้ามืดนะถ้าไปยืนอยู่ นานๆหน้ามืดแน่เลย ไม่คุ้นเคยกับน้ำนะหน้ามืดเลยอ่ะโอ้โหน่ากลัวมากเลย รอบดักปลาครับรอบเก่าๆ <laughs> ใหญ่นะ ถือว่าใหญ่แล้วแต่มันลงไปในน้ำมันเล็กไปครับ ย่านนี้ที่ลงขี้เหล็กเยอะแยะเลยถ้ามาเก็บขี้เหล็กเดี๋ยวมาเก็บฝั่งนี้ก็ได้นะผมว่า ถ่ายแล้วถ่ายอีกนะฮะน้ำมันน่ามอง มันน่ามองมันสวย ดูนะตรงนั้นอ่ะ มองเห็นในนี่เลยถ้าปลามันจะลงมันก็ลงรวดรวดรวด ไอ้ที่ตะกแตกไว้อย่างเงี้ยไม่ใช่ให้ปลาข้างบนลงมานะให้ปลาข้างล่างมันกระโจนขึ้นไปนะ ปลามันจะกระโจนขึ้นไปไปดักแล้วเขาเวลาเขาเอาเขาก็จะดึงขึ้นนะคิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าน้ำใสป่านนี้นะสุดๆเลยนะเนี่ยโอ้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 ย ครับคลิปวันนี้ของผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้มา พามาชมชนบทอีสานใต้ ป้ายสุรินทร์ศรีขอ สำโรงทาบนะครับ มาชมห้วยชมหมู่บ้านชนบทชาวนาแล้วก็นี่แหละห้วย อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะครับ โอ้ยกว้างใหญ่ กว้างใหญ่มากย่านนี้ก็ทำนาแบบสบายเลยเกษตร นาปรังนะครับ น้ำก็ไหล หาปลาครับผมซื้อจากเขานะปลาขาว น่าจะอร่อยใช้ได้นะก้างน่าจะไม่มีเอาไปทอด <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์ครับนานแล้วไม่ได้อัพคลิปลง YouTube ช่องเงียบเลยเนี่ย ก็ตะเวนหาอะไรเจอก็ถ่ายมาฝากทุกคนครับให้มาชม บรรยากาศอีสานใต้บ้านเราเล็กๆน้อยๆนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย